สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Eve The Star นะคะ และมาพบกับรายการ Eve The Share College นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ การเรียนดี เรียนเก่งทำยังไง รับรองเลยนะคะว่าเพื่อนๆนำวิธีพวกนี้ไปใช้นะคะ ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ อย่างแน่นอนค่ะด้วยทุกคนตั้งใจนะคะ ข้อแรกนะคะ เวลาคุณครูพูดหรือคุณครูสั่งงานนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงาน และก็ตั้งใจฟังครูเวลาครูพูดนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็มีใจจดใจจ่อกับงานที่ทำนะคะ หรือสิ่งที่ครูกำลังพูดอยู่นะคะ มีสมาธิ ไม่คิดเรื่องอื่นนะคะ คิดแต่เรื่องที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ข้อที่สองนะคะ ให้ทุกคนจดเลคเชอร์ไว้นะคะ จดใส่สมุดเล็กๆไว้นะคะ เนื้อหาสำคัญ สมุดเล็กๆ หรือไดอารี่นะคะ เวลาเราสอบหรือเวลาเรามีข้อสงสัยนะคะ เราก็นำมาอ่านได้ค่ะ จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ เวลาคุณครูพูดอะไรไปบ้าง ข้อที่สามนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ทบทวนบทเรียนเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเย็นเลิกเรียนนะคะ ก็ทุกคนนะคะ ทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้นะคะ อ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ให้ทุกคนนะคะ หาหนังสือในบ้านนำมาอ่านนะคะ แต่อีฟว่านะคะ ควรเลือกวิชาที่ตัวเองแบบอ่อนนะคะ ไม่ค่อยได้นะคะ จะได้เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ให้ทุกคนอ่านบ่อยๆนะคะ ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน รับประทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็นั่งอ่านไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเย็นรอคุณพ่อคุณแม่มารับนะคะ ก็นั่งอ่านเลยค่ะ วิธีที่ห้านะคะ ทุกคนแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ เวลาเรียนก็คือเรียนนะคะ เวลาอ่านหนังสือก็คือเวลาอ่านหนังสือ เวลาเราจะไปเล่นแล้วก็แบ่งเวลานะคะ ถ้างั้นการเรียนเราจะตกต่ำนะคะ ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องอ่านหนังสือเยอะๆเยอะๆนะคะ จะทำให้เราปวดหัวได้นะคะ เป็นแบบเคร่งเครียดได้นะคะ ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ อีฟนะคะก็มาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำไปใช้กันนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้นะคะ อีฟเดอะสตาร์ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย